อีกประเด็นหนึ่งถ้าอย่างนั้น จะทำยังไง ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ทำยังไงเขามีความสุข เพราะว่าตะกี้ เดฟโฟบอกว่า ถ้าเขารู้เรื่องว่ามันมีนรกสวรรค์ แค่รู้ว่ามีก็เป็นทุกข์แหละ แล้วทำยังไงถึงจะ มีความสุขอ่ะมนุษย์ทุกๆวันเนี่ย
เอาง่ายๆเลยนะ นรกสวรรค์มีเจ้าของไหม
ไม่มี
อ่ะ มันมีมันมันถูกสร้างมาได้ยังไงนรกสวรรค์
ก็บอกต่อๆกันไปเรื่อยๆ
เอาไปเราสมมุติก่อนว่าสมมติเราเรานรกสวรรค์มันจะถูกสร้างมาได้ยังไงถ้าเราไม่เชื่อว่ามันมีนรกสวรรค์ เราทำไมถ้าเราถ้าเราเชื่อว่า มันมีนรกสวรรค์ทำไมไม่ลองเชื่อว่ามีเจ้าของนรกสวรรค์
ถ้าเบื่อ เจ้าของเจ้าของอาจจะเป็นพระเจ้าหรือไม่งั้นก็เป็นยมบาลเออเป็นคนที่
เออ เออ เออเออถ้างั้นก็ไปคุยกับมัน
จะคุยเลยนะ
ก็ก็มันเป็นเจ้าของเขาป่ะล่ะ มันเป็นหัวหน้าไหม
อืม
มันเป็นหัวหน้าไหมอ้าวสมมติยมบาลเป็นเจ้าของนรก
อ่า
อ่าเทวดาเป็นเจ้าของสวรรค์ เทวดาเป็นเจ้าของอ่าพระเจ้าเป็นเจ้าของวิมานอะไรก็ตามแต่ มารซาตานเป็นเจ้าของนรกสมมติ ก็คุยกับมันดูสิ ไม่ตกลงกับมันไปเลย คุยกับมันไปที่
อืม มีคนถามต่อไปแล้วจะคุยยังไงครับ
เออ เอาคุยไปเลย
ฮะคุยเลยเหรอ
เฮ้ยมันมันเอ้า แล้วพระเจ้าคุยกับเราไม่ได้เหรอ เอาแล้วทำไมเราอธิษฐานกับพระเจ้าได้
อืม
เราทำไมคุยกับมารไม่ได้เราก็คุยกับมันไม่ได้ก็ตกลงกับมันไม่ได้อ่ะคุณบอกว่าฉันไม่เชื่อพระเจ้าเอาไม่เชื่องั้นไม่เชื่อมาร ฉันจะได้ไม่ตกนรกโอเคถึงแม้ว่าฉันจะตกนรกฉันจะไปอยู่ห้อง วี ไอ พี ก็คุยไปดิ ฟังข้อนี้ชัดเจนก่อนนะว่าคนที่เล่าเรื่องนรกสวรรค์ตัวเขาก็ไม่การันตีว่ามีจริง ถ้ามีจริงทำไมต้องบอกว่าภพหน้าทำไมไม่ดูภพนี้ คนที่จะการันตีว่ามันมีนรกสวรรค์ก็ต้องเป็นเจ้าของสิ อยู่ดีๆมันจะมีนรกสวรรค์ขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เราต้องคุยกับเขา ถามเขาชัดเจนว่าตกลงกูจะได้ไปหรือกูจะไม่ไป ทำไมเราเชื่อคนที่เขาสอนมาคนที่เขาสอนเนี่ยเราเราเขาบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้เรื่องของพระเจ้าเนี่ยเรื่องนี้ของธรรม ไม่คุยกับเจ้าของไปล่ะ เรารู้ว่าคนที่เขาสอนเนี่ยเป็นพระเจ้าไหมไม่ใช่คนที่สอนเรื่องธรรมคนที่เขาเป็นธรรมไหมไม่ใช่ คนที่เขาสอนเรื่อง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 เกี่ยวกับจีซัสตกลงเข้าเข้าถึงวิธีจีซัสหรือยังคนที่สอนเรื่องธรรมะตรัสรู้หรือยัง
อืม
เออใครการันตีว่าคุณอยู่ดีๆคุณจะมาเล่าเรื่องตรัสรู้แล้วคุณตรัสรู้หรือยัง อยู่ดีๆบอกว่าจะมาเล่าเรื่องจีซัสคุณเข้าถึงพระเจ้าได้กี่แบบจีซัสหรือยังใครให้มาตรฐาน เรารู้ว่าอย่างน้อยคนที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่แน่ คนที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่แน่ไม่คุยกับเขาไปล่ะ ถ้า มารเจ้าของนรกเราคุยไม่ได้ ถ้าพระเจ้าเจ้าของสวรรค์เราคุยไม่ได้ เราจะเชื่ออะไร ทำไมไม่คุยกับเขาเลยล่ะ สิ่งที่มันเป็นเรื่องเรื่องที่ที่สุดก็คือถ้าเชื่อว่าเขามีจริงทำไมไม่คุยกับเขาไปล่ะ
อืม
ถ้าเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของเขาบริหารจัดการทำไมต้องเชื่อผ่านคนล่ะทำไมเรื่องธรรมะพระเจ้าต้องผ่านเอเย่นล่ะ ทำไมต้องมีตัวกลางล่ะ ทำไมต้องมีนักบวชล่ะเรา contact เขาไปเองไม่ได้เหรออ่ะแล้วบุดด้าเจอใครอ่ะ บุดด้าเข้าถึงธรรมะเข้ายังไงอ่ะจีซัสติดสนิทกับพระวิญญาณยังไงอ่ะก็คอน contact ไปเองเลยสิ แล้วจะให้เขาพูดไงว่ามันมีไหมนรกสวรรค์ ก็ ห้าสิบเอ็ดปีฉันกลัวตกนรกกลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์ แต่พอฉันรู้จักเขาเขารู้จักฉัน ฉันถึงรู้ว่าเขาเป็นคนพูดว่ามันไม่มีโฟกมันไม่มี ก็เขาพูดว่ามันไม่มี แต่คนทั้ง แปดพัน ล้านคนจะเชื่อว่ามีมีก็ช่างหัวเธอที่ฉันไม่สนหรอกฉันไม่มายฉันไม่แคร์ก็ฉันเจอเจ้าของแล้วว่า ฉันรู้ว่าเขาฉลาดและฉันรู้ว่าเขาคุยกับฉันได้ก็ฉันคุยเขาแล้วว่าเธอก็คุยกันที่ ทำไมต้องไปผ่านเอเย่นล่ะและเอเย่นมารู้จริงหรือเปล่าล่ะตัวกลางอ่ะเอเย่นเนี่ยที่เขาเขียนว่าเขาเป็นเอเย่นพระเจ้าเนี่ยเขาเป็นเอเย่นธรรมะเนี่ยเขาเขาเขาเจอหรือเปล่าเขาคุยกับเจ้าของหรือเปล่า
อืม
ธรรมะเซ็นสัญญามาให้ไหมธรรมะเนี่ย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  ธรรมะเซ็นมาให้ว่าฉันน่ะเป็นเอเย่นเนี่ยพระเจ้าเซ็นมาเนี่ยพระเจ้าเซ็นว่าแต่งตั้งฉันเป็นเอเย่นมีเอกสารไหม ไม่มีถ้าไม่มีคุณเชื่อได้ยังไง คุยกับตัวจริงไปเลย จบ
จริงๆแล้วนี้เนี่ยมันก็ตรงกับคำสอนของพระเจ้านะ พระพุทธเจ้า บอกว่าไม่ให้เชื่อสิบอย่าง ไม่ให้พึงเชื่อสิบอย่างอย่าพึงเชื่อข่าวลืออย่าพึงเชื่อที่ทำตามกันมาฟังตามกันมาอย่าพึงเชื่อเพราะมันเป็นโลจิกเป็นตรรกะอย่าพึงเชื่อเพราะมันอยู่ในปิฎกตำราอย่าพึงเชื่อเพราะคนพูดมันน่าเชื่ออย่าพึงเชื่อเพราะสมณะเป็นครูอย่าพึงเชื่อเพราะมันตรงกับจริตกับเรา สิ่งนี้พระเจ้าไม่ได้เชื่อเลย พระเจ้าให้เชื่อการพิจารณาของตนเอง ว่าคำสอนนั้นน่ะเมื่อนำมาปฏิบัติแล้วชีวิตมันเป็นไง ถ้าปฏิบัติแล้วเป็นทุกข์นะ หน้าไหนมาสอนก็ไม่ต้องเชื่อองค์พระมาสอนก็ไม่ต้องเชื่อ แต่ถ้าเบื่อมาปฏิบัติแล้วชีวิตเราดีขึ้นมันไม่เป็นทุกข์ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พึงเชื่อคำสอน
มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่งได้มาเมื่อเร็วๆนี้จากโลกวิญญาณ ที่ต้องเข้มแข็งและกล้าหาญในการต้องต้องรับอีก โลกวิญญาณบอกว่าโฟกรู้ไหม ปัญญามนุษย์เนี่ย ปกติมันใช้แบบอัตตา แต่โลกรู้โฟกรู้ไหมคำว่าสติเนี่ยคืออนัตตานะ สติไม่ใช่อัตตานะ การเอาสติมานำปัญญา สติเนี่ยคือสภาวะวิญญาณนะ สติเนี่ยคือสภาวะวิญญาณถ้าเอาสภาวะวิญญาณมาต่อ มานำปัญญา มานำปัญญา ปัญญาจะใช้วิสัยทัศน์พระเจ้าได้
โอ้
ปัญญาอย่างเดียว คืออัตตา ปัญญาคือสติปัญญาหรือวิสัยทัศน์มนุษย์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาสติ ที่เป็นสติโลกวิญญาณก็คือการคอนเน็กกับเขามาใช้ สติเนี้ยคืออนัตตาคือวิญญาณจะพลิกจะพลิกปัญญาเรากลับด้านให้เราคิดแบบที่พระเจ้าคิด ดังนั้น wisdom กับ intelligence สองตัวนี้ไม่เหมือนกัน wisdom คือปัญญา intelligence คือสติปัญญาสติปัญญาโดยการนำโดยพลังวิญญาณโดยวิสัยทัศน์วิญญาณทำให้ปัญญามนุษย์มองเห็นโลกวิญญาณด้วยวิถีวิญญาณแล้วมองอัตตาและอนัตตาเป็นวิญญาณทั้งหมดผ่านสติสติไม่ใช่อัตตาสติคืออนัตตา
อืม